ครับสวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันก็ยังอยู่ในประเด็นของเรื่องการเตรียมความพร้อมในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลนะครับในคลิปนี้เนี่ยมีหลายท่านสอบถามว่าวันนี้เนี่ยเขายังไม่ได้กำหนดให้มีการหาเสียงเลือกตั้งได้นะครับแต่บางคนบอกว่าถ้าเราดำเนินการหาเสียงเลือกตั้งไปแล้วโดยที่ตามกฎหมายเนี่ยยังไม่สามารถที่จะหาเสียงเลือกตั้งได้เนี่ยจะมีโทษอย่างไรมีผลกับเราอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับ สำหรับในเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งนะครับในพระราชบัญญัติการเลือกตั้งขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ย ในมาตรา 64 นะครับเพื่อประโยชน์แห่งความเที่ยงธรรมและความเป็นระเบียบเรียบร้อยให้ผู้สมัครเนี่ยหาเสียงเลือกตั้งได้ภายในกำหนดเวลาดังต่อไปนี้นะครับซึ่งในการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลเนี่ยก็จะเข้าเกณฑ์ในวงเล็บที่ 3 ก็คือกรณีที่เป็นการเลือกตั้งอันเนื่องมาจากตำแหน่งว่างอันมิใช่เพราะเหตุครบวาระหรือครบอายุตรงนี้เนี่ยกฎหมายให้กระทำได้ตั้งแต่วันที่ตำแหน่งว่างลงจนถึงเวลา 18 นาฬิกาของวันก่อนวันเลือกตั้งก็หมายความว่า ตำแหน่งจะว่างลงเนี่ยถ้าตามไทม์ไลน์หรือตามแผนของกกต.เนี่ยนะครับในวันที่ 1 กุมภาพันธ์กกต.จะประกาศให้มีการเลือกตั้งเทศบาลก็หมายความว่าวันนั้นเนี่ยเป็นวันที่นายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลชุดปัจจุบันเนี่ยพ้นจากตำแหน่งนะครับก็สามารถที่จะดำเนินการหาเสียงเลือกตั้งได้นะครับถ้าตามในวงเล็บ 3 นี้นะครับ แต่ถ้าเราดำเนินการหาเสียงเลือกตั้งไปก่อนที่จะตำแหน่งว่างลงเนี่ยผลที่จะตามมาก็คือในมาตรา 129 วงเล็บ 1 นะครับ ผู้ใดไม่ปฏิบัติตามมาตรา 64 นะครับก็จะมีโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนหรือปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยหลายท่านสอบถามว่าถ้าเราดำเนินการหาเสียงเลือกตั้งไปก่อนจะเกิดผลอย่างไรผลก็คืออาจจะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 6 เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชมท่านใดที่เตรียมจะดำเนินการหาเสียงเลือกตั้งไว้ก่อนนะครับที่เขาจะกำหนดให้หาเสียงได้เนี่ยก็ให้หยุดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะได้รับโทษตรงนี้ได้นะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ